สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับวันนี้เราอยู่ในหัวข้อจิตใจที่อ่อนโยน อ่อนสุภาพ เปโตรได้บอกไว้ในพระธรรมหนึ่งเปโตรบทที่สามข้อที่สี่นะครับหนึ่งเปโตรบทที่สามข้อที่สี่โปรดฟังพระวจนะของพระเจ้าครับ แต่จงประดับด้วยบุคลิกที่ซ่อนอยู่ในใจ คือด้วยเครื่องประดับที่ซึ่งไม่รู้เสื่อมสลาย คือด้วยจิตใจที่อ่อนสุภาพ และจิตใจที่สงบซึ่งเป็นสิ่งล้ำค่ายิ่งนักในสายพระเนตรพระเจ้า โปรดฟังอีกครั้งครับ แต่จงประดับด้วยบุคลิกที่ซ่อนอยู่ในใจ ด้วยเครื่องประดับซึ่งไม่รู้เสื่อมสลาย คือด้วยจิตใจที่สุภาพอ่อนโยนและจิตใจที่สงบ ซึ่งเป็นสิ่งล้ำค่ายิ่งนักในสายพระเนตรของพระเจ้า พระคัมภีร์ตอนนี้นะครับได้มี คำศัพท์ที่น่าสนใจมากคำว่าบุคลิกที่ซ่อนอยู่ในใจ แสดงว่ามีบุคลิกที่ไม่ได้ซ่อนอยู่ในใจแต่ปรากฏอยู่ภายนอก ฉะนั้นบุคลิกสองแบบครับ ซึ่งพระคัมภีร์กำลังบอกกับเราโดยท่านอัครทูตเปโตร ท่านบอกว่าจงประดับด้วยบุคลิกที่ซ่อนอยู่ภายในอย่าประดับตัว แต่ภายนอกด้วยการถักผม ด้วยการสวมใส่เครื่องทอง ด้วยการนุ่งห่มเสื้อผ้าแต่จงประดับด้วยบุคลิกที่ซ่อนอยู่ในใจครับ เนี่ยครับคือความหมายที่สำคัญคือบุคลิกของเราเนี่ยจะต้องได้รับการเปลี่ยนแปลง บุคลิกของเราเนี่ยก็คือสิ่งที่อยู่ในใจและมันซ่อนอยู่ครับ ในขณะเดียวกันเนี่ย เครื่องประดับที่ไม่รู้เสื่อมสลายคือจิตใจที่สุภาพอ่อนโยนและจิตใจที่สงบ ซึ่งพระคัมภีร์บอกว่าเป็นสิ่งที่ล้ำค่าจริงๆในสายพระเนตรของพระเจ้าเป็นสิ่งที่มีคุณค่าสูงในสายพระเนตรของพระเจ้า เพราะฉะนั้นพระเจ้ามองเราตรงไหนครับ พระเจ้ามองเราตรงที่ว่าเรามีจิตใจที่สุภาพอ่อนโยนครับ พระเจ้ามองเราตรงที่เรามีจิตใจที่สงบครับ นั่นคือบุคลิกภาพ บุคลิกภาพของเราที่ซ่อนอยู่ภายในเรา ฉะนั้น เราต้องขอพระเจ้าที่จะประทานจิตใจที่สุภาพอ่อนโยนจิตใจที่สงบให้กับเรานะครับ ขอพระเจ้าพัฒนาบุคลิกภาพ จริงๆแล้วเราไม่ต้องไปสถาบันไหนที่จะพัฒนาบุคลิกภาพครับแต่สถาบันของพระเจ้านี่แหละครับคือพระวจนะของพระเจ้าและ พระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งจะสามารถพัฒนาบุคลิกภาพของเราที่ซ่อนอยู่ในใจซ่อนอยู่เป็นบุคลิกภาพฝ่ายวิญญาณครับพี่น้องครับ เมื่อเราได้รับการพัฒนาบุคลิกภาพที่ซ่อนอยู่หรือบุคลิกภาพที่ฝ่ายวิญญาณแล้วความบกพร่องของเราก็จะค่อยๆหายไป ในเวลาเดียวกันครับเราก็จะพัฒนาบุคลิกภาพใหม่ขึ้นมาก็คือจิตใจที่สุภาพอ่อนโยนและจิตใจที่สงบ ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับในการที่เราเองนั้นจะเห็นสิ่งล้ำค่าเหมือนกับที่พระเจ้าทรงเห็น พระเจ้าทรงทอดพระเนตรพวกเราอยู่ไม่มีใครสามารถหลอกลวงพระเจ้าได้ครับ พระเจ้าต้องการให้เรามีจิตใจที่สงบและสุภาพไม่ใช่จิตใจที่เป็นทุกข์โศกเศร้าหรือซึมเศร้า พระเจ้าไม่ต้องการให้เราอารมณ์เสียอยู่เรื่อยๆนะครับหรือโกรธ อยู่บ่อยๆพระองค์ต้องการให้เรามีสันติสุขอยู่ภายในเสมอครับ ดำเนินชีวิตอยู่ในสันติสุขอย่างอย่างนั้นครับ ตลอดเวลาที่เราอาศัยอยู่ในโลกเราจะต้องทำอย่างดีที่สุดครับที่จะให้มีสันติสุขอยู่ภายในชีวิตของเรา เราจะทำอย่างนั้นได้ก็ต่อเมื่อเรามีหัวใจที่ปรารถนาทำตามพระทัยของพระบิดา เมื่อเราขอให้พระเจ้าประทานหัวใจหรือวิญญาณของพระองค์ให้แก่เราเพื่อเราจะมีความรู้สึกเดียวกันกับพระองค์ครับเพื่อเราจะมีความต้องการเหมือนกับพระองค์ครับเพื่อเราจะมีสายตาที่เหมือนกับสายพระเนตรของพระองค์เกลียดในสิ่งที่พระองค์เกลียดรักในสิ่งที่พระองค์ทรงรัก พระองค์ทรงเกลียดชังความบาปพระองค์ทรงรักคนบาป ฉะนั้นพี่น้องครับเราต้องขจัดหรือกำจัดความบาปออกไปแต่เราต้องรักคนบาปรักตัวเองให้ถูกต้องและรักคนอื่นให้ถูกต้อง พระคำอีกข้อหนึ่งครับในกิจการบทที่สิบสามข้อยี่สิบสองครับ เมื่อทรงถอดซาอูลแล้ว พระองค์ทรงตั้งดาวิดขึ้นเป็นกษัตริย์ของพวกเขา และทรงเป็นพยานกล่าวถึงดาวิดดังนี้ เราพบว่าดาวิดบุตรของเจสซี เป็นคนที่ใจเราชื่นชอบเป็นคนที่จะทำให้ความประสงค์ของเราสำเร็จทุกประการ พี่น้องครับ ดาวิดเป็นคนที่ใจพระทัยของพระเจ้าชื่นชอบเขา ดาวิดเป็นคนที่จะทำให้พระประสงค์หรือความประสงค์ของพระเจ้าสำเร็จทุกประการ และจากเชื้อสายของดาวิดนี้นะครับพระเจ้าก็ประทานพระผู้ช่วยให้รอดคือพระเยซูบังเกิดมาเพื่อชนชาติของพระองค์ตามพระสัญญาของพระองค์ พี่น้องครับนั่นคือสิ่งที่ ทำให้ชีวิตของเรานั้นได้รับการเติมเต็มด้วยคำคำนี้ครับว่า เป็นคนที่ใจ พระองค์หรือพระเจ้าชื่นชอบชื่นชม นั่นคือสิ่งที่พวกเราจะต้องทำตามหัวใจ หรือพระทัยของพระเจ้าครับ การรับใช้ของเรานั้นต้องออกมาจากหัวใจของเรา หัวใจที่ยกย่องพระเจ้าหัวใจที่ปรารถนาจะทำตามพระทัยของพระเจ้าเป็นสิ่งที่เราต้องทุกคนต้องมีครับ เพราะเป็นเงื่อนไขที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เลยสำหรับผู้นำหรือผู้รับใช้พระเจ้าทุกคนผู้นำทุกระดับ พี่น้องครับไม่ว่าเราจะเป็นผู้นำระดับไหนก็แล้วแต่ เราจะต้องมีหัวใจที่ถูกต้อง เพราะการรับใช้ของพวกเรานั้นจะต้องออกมาจากหัวใจ เรารู้ครับว่าหัวใจเป็นศูนย์กลางของคน วิญญาณจิตใจตัวตนภายใน อยู่ที่ตรงนี้แหละครับ เราไม่ต้องถึงกับเป็นคนที่สมบูรณ์แบบครบถ้วนในการรับใช้ แต่เรา ไม่สามารถให้ในสิ่งที่เราเองไม่มี พี่น้องครับเราจะต้องมีเราจึงจะให้คนอื่นได้ เราจะรับใช้คนอื่น ให้มีชีวิตที่มีชัยชนะอย่างไรถ้าตัวเราเองยังไม่มีชัยชนะ เราจะรับใช้ ให้ผู้อื่นมีความสันติสุขได้ยังไง ในเมื่อเราเองนั้นก็ยังไม่มีสันติสุขอยู่ภายใน สถานการณ์ต่างๆในชีวิตของเรานะครับ ไม่ได้อยู่ที่ว่ามันจะสงบสุขเสมอเสมอไปหรือเปล่า พี่น้องโปรดจำไว้นะครับ สถานการณ์ต่างๆอาจจะไม่สงบสุขเสมอไป แต่โดยการช่วยเหลือจากพระเจ้าครับเราสามารถที่จะมีจิตใจที่อ่อนโยนเราสามารถที่จะเรียนรู้ที่มีสันติสุขได้ท่ามกลางสถานการณ์เหล่านั้น ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับในการที่เราจะมีสันติสุขที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าจริงๆเพื่อที่เราจะมีจิตใจที่สงบอ่อนสุภาพครับ และมีสันติสุขภายใน ซึ่งทำถามว่าทำยากไหมทำยากครับถ้าเราทำด้วยตัวเองแต่เราต้องพึ่งพาพระเจ้าครับ อย่าปล่อยให้คนอื่นทำลายสันติสุข อย่าปล่อยให้ คนที่ไม่มีพระเจ้ามาทำลายความหวังที่เรามีกับพระองค์ อย่าปล่อยให้มารซาตาน มันจะทำลายความสัมพันธ์ที่เรามีกับพระเจ้าเลยครับ ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องแท้ทุกท่านให้เรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระองค์ ให้เรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับพี่น้องของเรา ให้เรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานของเรา ให้เรามีความรักแม้ว่าคนอื่นอาจจะไม่น่ารัก ขอพระเจ้าเมตตาพวกเรานะครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอทรงโปรดยกโทษให้อภัยพวกข้าพงหลาย เมื่อข้าพงหลายมีความแข็งกร้าวเมื่อข้าพงหลาย มีความก้าวร้าว เมื่อข้าพงหลายมีความโกรธเคือง ขอทรงโปรดประทานอภัย เพราะว่าพระเจ้าของพระเจ้าวันนี้เตือนสอนข้าพงหลายให้มีจิตใจที่อ่อนโยน ให้มีจิตใจที่อ่อนสุภาพ พระเยซูทรงตรัสสอนพวกข้าพงหลายว่าจงอ่อนสุภาพ แต่จงฉลาดเหมือนงูอ่อนสุภาพเหมือนนกพิราบ ขอพระเจ้าทรงโปรดอำนวยพระพร ท่านผู้ฟังที่รักที่ฟังเสียงศิษยาบาลทุกท่านทุกคน ให้ได้มีกำลังที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ขอการเปลี่ยนแปลงชีวิตมาถึงพวกเราทั้งหลาย เพื่อข้าพงหลายสามารถให้คนอื่น เมื่อข้าพงหลายมีบางสิ่งบางอย่าง อย่าให้ข้าพงหลายที่จะให้คนอื่นโดยที่ข้าพงหลายไม่มีอะไรเลยเพราะว่าสิ่งที่จะให้ไปนั้นก็เป็นสิ่งที่ปลอม ขอพระเจ้าทรงเสริมกำลัง ประทานเรี่ยวแรงประทานการเปลี่ยนแปลงให้กับชีวิตของข้าพงหลาย ประทานสันติสุขความสงบและความ ชื่นชมยินดีรวมถึงความอ่อนโยนอ่อนสุภาพด้วย ขอทรงนำข้าพงทั้งหลายให้ได้บรรลุถึงพระประสงค์ของพระองค์ ที่มีต่อข้าพงหลายทุกๆคนตามพระคำของพระเจ้ากราบทูลสิ่งเหล่านี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอพระเจ้าโปรดอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านสวัสดีครับ